นี่เป็นภาพจากหนังเมื่อ 48 ปีที่แล้วนะครับ วันนี้นำมาให้ดูกัน มาดูกันว่า ไม้ซุงที่ท่านจะเห็นต่อไปนี้นะครับ ที่รถบรรทุกไม้ซุงนั้นบรรทุกมา แล้วพระเอกกรุงศรีวิไลนั้น ก็ชิงรถคันนี้แหละครับ เพื่อที่จะไปสกัดกั้นการบรรทุกซุงนะครับ นี่ครับรถที่บรรทุกไม้ซุงมา ผมนำภาพนี้ไปลงไว้ใน Facebook นะครับ แล้วก็ มีการคอมเมนต์ไว้เยอะนะครับ ลงเป็นภาพนิ่งนะครับ บอกว่าเป็นภาพไม้ซุงปลอมนะครับ บางคนก็บอกว่าจริง บางคนก็บอกว่าปลอมนะครับ ที่บอกว่าปลอม เพราะว่าไม่น่าจะมีซุงใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ยางรถยนต์ไม่เห็นจะแบนเลยถ้าไม้ซุงจริงๆ จะต้องหนักนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นของผู้ที่แสดงความคิดเห็นนะครับ วันนี้ผมก็เลยนำภาพที่เป็นภาพจากหนังจริง ๆ นะครับ ที่เป็นภาพเคลื่อนไหว ซึ่งมีอยู่สั้นๆนะครับ จากหนังเรื่อง ป่าอันตราย ที่ออกฉายในปี 2019 ครับ นำมาให้ดูเรียกว่าตัดมาเฉพาะ ฉากที่เห็นท่อนซุงนะครับที่อยู่ในหนังนะครับ ว่า ท่านดูแล้วท่านคิดว่าจะเป็นไม้ซุงจริงๆ หรือว่าเป็นไม้ซุงปลอม ที่ใช้ขึ้นในการถ่ายหนังนะครับ ช่วยกันดูนะครับ